ปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นปีทองของรถ SUV ที่มีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดทั้งด้านดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ผู้ผลิตรถยนต์ชั้นนำต่างแข่งขันการนำเสนอนวัตกรรมใหม่เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ รถ SUV พลังงานไฟฟ้าและไฮบริดกลายเป็นตัวเลือกยอดนิยม Tesla Model Y ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระยะทางวิ่งที่ไกลขึ้นระบบชาร์จเร็วและฟีเจอร์ขับขี่อัตโนมัติที่ล้ำหน้า ขณะที่ Ford Mustang Mach-E ผสานความสปอร์ตและประสิทธิภาพได้อย่างลงตัว Toyota RAV สี่ Hybrid ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นที่ชื่นชอบของครอบครัว ด้วยความประหยัดน้ำมันห้องโดยสารกว้างขวาง และระบบความปลอดภัยขั้นสูง Hyundai Ioniq เจ็ด SUV ไฟฟ้าล้วนโดดเด่นด้วยดีไซน์ล้ำสมัยและวัสดุภายในที่รักโลก ในด้านรถหรู บี เอ็ม ดับเบิลยู X และ Audi คิว แปด e-tron ปี สองพันยี่สิบห้า ยกระดับความหรูหราและเทคโนโลยี ขณะที่ Jeep Grand Cherokee ซี เอ็กซ์ ผสานพลังขับเคลื่อนออฟโรดกับระบบ Plug-in Hybrid อย่างลงตัว SUV ในปี สองพันยี่สิบห้า คือสัญลักษณ์ของการเดินทางที่ชาญฉลาด ยั่งยืนและมีสไตล์ หลังเป็นส่วนสำคัญของร่างกายที่รองรับน้ำหนักและเคลื่อนไหวทุกวัน แต่หลายคนมักมองข้ามการดูแลสุขภาพของหลัง จนเกิดอาการปวดเรื้อรังหรือปัญหาหมอนรองกระดูกเคลื่อนโดยไม่รู้ตัว พฤติกรรมในชีวิตประจำวันเช่นการนั่งทำงานเป็นเวลานานท่านั่งผิดท่าหรือการยกของหนักโดยไม่ระวังล้วนส่งผลเสียต่อกระดูกสันหลัง การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเช่นโยคะว่ายน้ำหรือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อจะช่วยให้หลังแข็งแรงและยืดหยุ่นมากขึ้น การเลือกที่นอนและหมอนที่เหมาะสมก็มีผลต่อสุขภาพหลังเช่นกัน รวมถึงการพักผ่อนให้เพียงพอและหลีกเลี่ยงความเครียดเพราะความเครียดอาจทำให้กล้ามเนื้อหลังเกร็งโดยไม่รู้ตัว หากมีอาการปวดหลังบ่อยควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญเพื่อหาสาเหตุและแนวทางการรักษาที่ถูกต้อง อย่ารอจนสายเกินไปเพราะสุขภาพหลังที่ดีจะช่วยให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ในทุกวัน การตกแต่งภายในไม่ใช่แค่เรื่องของความสวยงาม แต่ยังเป็นการสะท้อนตัวตนและไลฟ์สไตล์ของผู้อยู่อาศัย การเลือกเฟอร์นิเจอร์โทนสีแสงไฟและการจัดวางพื้นที่อย่างลงตัว ช่วยสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นและน่าอยู่ ไม่ว่าจะเป็นสไตล์มินิมอล loft หรือโมเดิร์นการตกแต่งที่ดีจะช่วยให้บ้านเป็นที่พักผ่อนอย่างแท้จริง ทั้งยังเพิ่มคุณค่าและความสุขในทุกวัน เครื่องยนต์เป็นหัวใจหลักที่ขับเคลื่อนรถยนต์และยานพาหนะทุกประเภท ทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานเชื้อเพลิงให้กลายเป็นพลังงานกลเพื่อขับเคลื่อนล้อ การดูแลรักษาเครื่องยนต์อย่างสม่ำเสมอ เช่นการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตรวจสอบระบบระบายความร้อนและกรองอากาศจะช่วยยืดอายุการใช้งานและเพิ่มประสิทธิภาพของรถ ปัจจุบันยังมีเครื่องยนต์ไฟฟ้าและไฮบริดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ตอบโจทย์ทั้งสมรรถนะและความประหยัดพลังงานในยุคใหม่